สวัสดีจ้าแม่ออมสินจ้าทักทายเช้าวันที่ 17 กรกฎาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้เช้าวันที่ 17 กรกฎาคม ปี 2567 ภาพรวมราคาทองในประเทศช่วงกลางวันปรับตัวขึ้น มีการทำจุดสูงสุดที่บริเวณ 41,650 บาทต่อบาททองคำ เงินบาทเคลื่อนไหวแถวๆบริเวณ 36 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ Gold Spot ระหว่างวันเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 2,420.14 ถึง 2,443.38 ดอลลาร์ต่อ 1 ทรอยออนซ์ โดยได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของค่าเงินดอลลาร์และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ โดยได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของค่าเงินดอลลาร์และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ โดยได้รับแรงหนุนที่เพิ่มมากขึ้นจากความหวังที่ว่าธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยมากถึง 3 ครั้งในปีนี้ โดยคาดว่าเฟดนะคะจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย ครั้งแรกในการประชุมเดือนกันยายน หลังถ้อยแถลงของนายเจโรมพาวเวลประธานธนาคารกลางสหรัฐเฟดได้ชี้ว่าเฟดจะไม่รอจนกว่าเงินเฟ้อปรับตัวลงสู่เป้าหมายที่ระดับ 2% ก่อนที่จะเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ย ทั้งนี้นะคะการตัดสินใจของเฟดยังขึ้นอยู่กับข้อมูลที่จะได้รับในระยะต่อไป ขณะที่โอกาสที่เพิ่มสูงขึ้นต่อแนวโน้มการชนะเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐของนายโดนัลด์ทรัมป์ในปลายปีนี้ มีส่วนให้เกิดการเข้าซื้อดอลลาร์เก็งกำไร และอัตราผลตอบแทนพันธบัตรมีการขยับตัวขึ้นจากความกังวลต่อแนวโน้มการขาดดุลทางการคลังและหนี้สาธารณะที่เพิ่มสูงขึ้น ขณะที่นักลงทุนจับตาข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐเพิ่มเติม เพื่อประเมินทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดต่อไปสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันที่ 17 กรกฎาคม ปี 2567 อ้างอิงราคาของวันที่ 16 นะคะ ซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกันนะคะ ครั้งที่ 3 เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น และเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้ เช้าวันที่ 17 กรกฎาคม ปี 2567 ทองคำแท่ง 96.5% ซื้อ 41,550 บาท ขาย 41,650 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% ซื้อ 40,795 บาท 56 สตางค์ ขาย 42,150 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะของวันที่ 16 ราคาเป็นบวกไปที่ 350 บาท แม่ออมสินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่ออมสินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่ออมสินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมแล้วพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ